ต่อไปจะเป็นวิธีการพับ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ใครที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะใครที่เก็บเงินไม่อยู่แนะนำให้พับ แบงค์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเป็น รูปนำโชคนะคะเราก็พับเหมือนเดิมนะคะพับครึ่ง มีแบงค์ออกมาอย่างนี้นะคะ แบงค์ร้อยเราก็พับครึ่ง พับได้ทุกแบงค์นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับ ครึ่งนะคะ พับครึ่งไว้ พับครึ่งแบงค์นะคะ พับขึ้นนะคะพับขึ้นแบบนี้นะคะ พับขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วข้างบนเราก็พับลงนะคะแบงค์ข้างบนเราก็พับลงอย่างนี้นะคะ เอาพับลงอย่างนี้แล้วเราก็ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาพับครึ่งของ ครึ่งหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็รูดไป เสร็จแล้วนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับครึ่งอีกฝั่งนึงนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมพับครึ่งแบบนี้นะคะ ใครที่เก็บเงินไม่อยู่ก็สามารถทำตามได้นะคะเก็บพับใส่กระเป๋า เรียกเงินเรียกทองของเราได้นะคะเสร็จแล้วมันจะเป็นพับ เป็นอย่างนี้นะคะเราก็พับกลางนะคะ พับฝั่งนี้ แล้วเราก็ดึง อีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อมา เสียบเข้ากับช่องเพื่อมาเสียบเข้ากับช่องนี้นะคะเนี่ยช่องนี้ เสียบเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะเสียบเข้าไปแล้วมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยม เป็น แบงค์เรียกว่าเก็บเป็นขวัญถุงนะคะลักษณะอย่างนี้นะคะอันนี้เสร็จแล้วหนึ่ง แบงค์นะคะเป็นแบงค์ ร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ ตรงนี้ของเรา แล้วเราก็จะมาพับ แบงค์20นะคะ เป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็พับกึ่งกลางเหมือนเดิม แล้วก็รูดนิดนึง นะคะ แล้วเราก็พับขึ้นนะคะ พับขึ้นครึ่งหนึ่งนะคะ พับขึ้นครึ่งหนึ่งประมาณนี้เสร็จแล้วอันนี้เราก็จะพับลงนะคะ ทำไม่ยากนะคะไม่ยาก พับลงประมาณนี้นะคะแล้วก็รูดนิดนึงเสร็จแล้วเราก็มาพับกึ่งกลางฝั่งนี้นะคะจะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาพับกึ่งกลางฝั่งนี้นะคะให้เป็นรูป สามเหลี่ยมนะคะ เอาจากข้างบนพับลงมาข้างล่าง นะคะ แล้วก็พับจากข้างล่างขึ้นข้างบน นี่นะคะ แล้วเราก็ พับให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบในช่องตรงนี้นะคะมันมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะเราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลย เข้าไปแล้วนะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสามเหลี่ยม เรียบแบงค์เก็บเงินเก็บทองนะคะเก็บเงิน ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าเรานะคะพับเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพับให้ดูอีกใบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาพับครึ่งหนึ่งของแบงค์นะคะ พับครึ่งหนึ่งของแบงค์ เป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับ ขึ้น แบบนี้นะคะ วางเสร็จแล้วแล้วก็พับขึ้น ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็พับลงนะคะ ฝั่งข้างบนพับลงฝั่งข้างล่างพับขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอา ข้างบนนี้นะคะพับลงข้างล่าง ข้างบนพับลงข้างล่าง นะคะ อันนี้ข้างล่างพับขึ้นข้างบน ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับกึ่งกลาง พับกึ่งกลางอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ มันจะมีช่องหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย เอาฝั่งปีกฝั่งนี้นะคะ เสียบเข้าไปในช่องนี้เสร็จแล้วเราก็ เอาเข้าไปค่ะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบงค์ สามเหลี่ยมเรียกเงินเข้ากระเป๋าของเรานะคะใครที่เก็บเงินไม่อยู่ก็สามารถพับตามได้นะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นขวัญกระเป๋าของเรานะคะ เราก็จะได้สามเหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์เรียกเงินเรียกทองแบบนี้นะคะมีแบงค์ร้อยมีแบงค์20แล้วแต่ใครจะมีนะคะเป็นเลข7 8 9นะคะแล้วก็เป็นก้อนเงิน นะคะ ต้องพับแบงค์ร้อยนะคะกับแบงค์20แบบนี้นะคะใส่ข้าวสาร21เม็ดนะคะอยู่ในข้างในนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เดี๋ยวเอาลมออก ไล่ลมออก แล้วก็พับไว้ แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์นะคะนี่แหละ เราก็จะมาเก็บในกระเป๋าสตางค์ของเรากระเป๋าเงินของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้กระเป๋าคุณผู้ชาย เก็บเข้าไปเลยนะคะเก็บเป็นขวัญถุงของเรานะคะเรียกเงินเข้ากระเป๋าของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ พับก้อนเงินของเรานะคะที่เราเก็บไว้ที่เราพับเอาไว้ก้อนเงินของเราที่เป็นแบงค์20กับแบงค์ร้อยนะคะ เข้าไปเก็บในกระเป๋าเหมือนกัน เรียกเงิน เรียกทองเข้ากระเป๋าของเรานะคะ เก็บไว้ ห้ามใช้นะคะเอาไว้ไปทำบุญ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระเป๋าใหม่นะคะ หรือเราจะเอาแบงค์นี้ถ้าเราจะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่เราก็สามารถที่จะเอาแบงค์ มาใส่ในกระเป๋าใหม่ของเราได้นะคะเรียบร้อยนะคะ ถ้าถูกใจในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ